สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับสบายดีพี่น้องชาวลาว จุมเรียบซัวพี่น้องชาวเขมรมิงกะลาบาพี่น้องชาวเมียนมา ขอความสงบ กลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับต่อสู้กับ ไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับวันนี้มีโอกาสมาพบกันวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพุธ ขึ้น ห้า ค่ำเดือน ห้า ปีขานนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ครูชลธี ธารทองและครูปุ้มศศิวิมล ทองมา กับการกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งกับคู่ชีวิตที่ผ่านเรื่องราวที่เป็น ทั้งบวกและลบนะครับในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ครูชลธี ธารทองและครูปุ้มผมเคยวิเคราะห์ไว้สองครั้ง ที่ผ่านมานะครับในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ว่าให้คุณครูปุ้มนะครับอดทนไว้นะครับ ช่วงครูปุ้มอายุ ห้าสิบห้า ย่าง ห้าสิบหก หรือราวๆสัก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับครูชลธีจะกลับมานะครับบัดนี้ครูชลธีก็กลับมาตามฟ้าลิขิตนะครับวันนี้ก็เลยมาวิเคราะห์ดวงชะตาของครูชลธีกับครูปุ้มนะครับว่าต่อจากนี้นะครับจะเกิดเรื่องราวใดในภายภาคหน้าต่อไปนะครับก่อนอื่นก็ขอเท้าความเรื่องราวอันเป็นสีสันของครูชลธีและครูปุ้มในช่วงเวลาที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งนะครับ ครูชลธี ธารทองหรือนายสมนึกทองมานะครับเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับอายุปัจจุบันคือ แปดสิบสี่ ปี ย่าง แปดสิบห้า นะครับตรงกับวันเสาร์แรม แปด ค่ำเดือน แปด นะครับปีฉลูนะครับเกิดที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับวัยเด็กนั้นลำบากมากนะครับเกิดมาไม่นานคุณแม่ก็ตกเลือดนะครับเสียชีวิตส่วนคุณพ่อนั้นก็ได้ภรรยาใหม่นะครับท่าน บอกว่าชีวิตนั้นติดลบหรือต่ำกว่าศูนย์นะครับอาศัยอยู่กับ ญาติญาติด้วยความลำบากนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นพรสวรรค์ของท่านก็คือเป็นคนใฝ่เรียนมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็แต่งกลอนเก่งซะด้วยสินะครับ จากชีวิตที่ต่ำกว่าศูนย์จนมาสู่ ศิลปินแห่งชาติสาขานักแต่งเพลงซึ่งมีผลงานการประพันธ์มากกว่า ห้าพัน เพลงนะครับและสร้างศิลปินประดับวงการมามากมายนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคุณสายันดีเสมอหรือสายันสัญญานะครับพี่เป้าของเรานะฮะ คุณพี่แอลนะครับยอดรักสลักใจนะครับคุณเสรีรุ่งสว่างนะครับคุณสุนารีราชสีมานะครับคุณชยามิตรชัยและพุ่มพวงดวงจันทร์และอีกหลายๆท่านนะครับผลงานเพลงที่ คุ้นหูของชาวไทยก็คือเพลง ล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับแล้วก็ ลาสาวแม่กลองนะครับเรียกพี่ได้ไหมนะครับล่องเรือหารักมือถือไมค์ไฟส่องหน้านะครับอีสาวทานซิสเตอร์นะครับถ้าจะกล่าวถึงครูชลธีในวงการลูกทุ่งต้องบอกว่า เป็นบรมครูระดับตำนานซึ่งยังมีชีวิตนะครับและยากที่จะหานักประพันธ์เพลงที่เป็นครูเพลงเทียบชั้นได้ยากยิ่งเหลือเกินนะครับ มาดูในส่วนของครูปุ้มนะครับครูปุ้มศศิวิมลทองมานะครับกล่าวว่าในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับมีดารารุ่นใหญ่คนหนึ่งนะครับนำเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาฝากเพื่อปั้นให้เป็นนักร้องนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นะครับการแตกสลายของครอบครัวนะครับถึงแม้ว่าครูชลธีนะครับเคยบอกว่าเพลงที่แต่งมาทั้งหมด ห้าพัน กว่าเพลงเนี่ยนะฮะเพลงที่ชอบที่สุดไม่ดังมากนะครับมอบให้ใครคนหนึ่งที่รักผมและเขา และผมก็รักเขานะครับเกิดจากความรักความห่วงใยที่มีให้กันนะครับมีแรงบันดาลใจมาจากแม่บ้านของผมเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงผู้หญิงคนสุดท้ายนะครับ และยังบอกกับคุณครูปุ้มว่าในวันสุดท้ายของชีวิตครูปุ้มจะเป็นคนปิดตาในวันที่ลง นอนในโลงศพด้วยนะครับเรื่องราวตั้งแต่ช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีตั้งแต่ครูชลธีฟ้องหย่าครูปุ้มนะครับ ฟ้องลูกศิษย์นะครับคุณเสรีรุ่งสว่างฟ้องค่ายเพลงนะครับแล้วก็ฟ้องคนใกล้ชิดนะครับคดีความเหล่านี้ล้วนเกิดจากช่วงที่อยู่ระหว่าง มีเลขาคนใหม่หรือคนรู้ใจนะครับนักร้องที่กำลังจะปลุกปั้นนั่นเองนะครับวันเวลาผ่านผันนะครับจนเมื่อ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยนะครูชลธีได้กลับมาหาครูปุ้ม แล้วก็ขอโทษขออภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อันแรกที่จากไปมีเงินเอ่อวันแรกนะครับที่จากไปมีเงินสดอยู่ราวๆสักเจ็ดล้านบาทนะครับพร้อมกับ Benz อี สามห้าศูนย์ นะครับกลับมาหาครูปุ้มด้วยเงิน แปดพัน บาทนะครับเมื่อมาหาครูปุ้มนะครับกับสภาพร่างกายที่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับเพราะติดเชื้อผิวหนังรุนแรงนะครับ เมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับได้พิสูจน์คำพูดของครูปุ้มที่เคยกล่าวไว้ว่าครูปุ้มไม่เคยคิดทำร้ายครูชลนะครับแล้วก็คิดแต่จะรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของครูชลจนถึงที่สุดนะครับครูปุ้มได้ให้โอกาสครูชลนะครับกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะครับครูปุ้มเกิดเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยเก้านะครับอายุปัจจุบันคือห้าสิบหกปีกับสี่วันนะครับเพิ่งเลยวันเกิดมาสี่วันนะฮะเคยทำนายครูปุ้มไว้ว่าอายุห้าสิบห้าเต็มนะครับหรือประมาณช่วงสักเมษาหกสิบสี่ถึงเมษาหกห้าเนี่ยมีเกณฑ์นะครับคู่ครองจะกลับมานะครับกรรมเก่าที่เริ่มคลายนะครับบัดนี้ครูปุ้มได้อดทนมาถึงปัจจุบันนะครับก็ถือว่า ได้รับข่าวดีนะครับจากการกลับมาของครูชลนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวต่อจากนี้ว่า ครูชลธี ธารทองกับครูปุ้มนั้นจะเดินเดินไปในทิศทางใดนะครับ ครูชลธีนะครับเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบอายุปัจจุบันคือแปดสิบสี่ปีเจ็ดเดือนกับเจ็ดวันนะฮะอายุย่างแปดสิบห้านะครับอายุปัจจุบันนั้น ตั้งแต่สิงหาหกสี่ถึงสิงหาหกห้าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นคือจะมีปัญหากับบุคคลที่อายุน้อยกว่าเพราะราหูไปกระทบปุตตะนะครับแล้วก็สุขภาพมีปัญหาต้องเจ็บป่วยเพราะอริไปกระทบอายุในทางทักษานะครับการป่วยไข้จะได้รับการแก้ไขเพราะอริไปกระทบสิทธิโชคนะครับเรื่องคู่ครองจะแก้ไขประนีประนอมรอมชอมกันได้เพราะปัตตนิเป็นมนตรีในทางทักษานะครับเรื่องราวต่างๆ จะผ่านพ้นไปได้จะถึงช่วงอายุแปดสิบห้าเต็มย่างแปดสิบหกนะครับช่วงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะครับจะกลับมาสร้างปัญหาอีกครั้งด้วยเหตุที่อายุไปกระทบหินะและราหูเป็นกาลกินีในปีจรนะครับเรื่องงานและชื่อเสียงจะกลับมาอีกครั้งเรื่องเลวร้ายต่างๆจะได้รับการแก้ไขนะครับด้วยเหตุที่กระดุมพระเป็นสีในทางทักษาหมาโจรเป็นสีในทางทักษาทักษาเช่นเดียวกันนะครับที่ต้องเป็นห่วงคือช่วงอายุแปดสิบห้าขึ้นไปนะครับแปดสิบหกและแปดสิบเจ็ดคือตั้งแต่สิงหาหกห้าจนถึงสิงหาหกเจ็ดเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่อนข้างมากนะครับต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ เรื่องคู่ครองครอบครัวความรักนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นแล้วก็มีเสถียรภาพมีความมั่นคงนะครับ ในส่วนของครูปุ้มศศิวิมลทองมานะครับเกิดเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยเก้านะครับตรงกับวันเสาร์ขึ้นสิบสองค่ำเดือนห้าปีมะเมีย อายุปัจจุบันคือห้าสิบหกปีนะครับ กับสี่วันนะครับอายุย่างห้าสิบเจ็ดนะครับอายุช่วงห้าสิบหกปีย่างห้าสิบเจ็ดเนี่ยคือราวเมษาหกห้าถึงเมษาหกหกเนี่ย ปัตตานีเป็นมนตรีนะครับคู่ครองจะกลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับพันธุเป็นสีในทางทักษาครอบครัวอบอุ่นนะครับ ส่งเสริมแล้วก็สร้างสรรค์นะครับพีนาเป็นสีในทางทักษาปัญหาทุกอย่างที่มีจะแก้ไขไปในทางที่ดีนะครับช่วงปีนี้จุดเสียหายมีน้อยมากนะครับเช่นเรื่องงานธุรกิจและครอบครัวนะครับ ช่วงปีอายุห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดนะครับคือราวๆสักช่วงอายุเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะดีโดยภาพรวมปัญหาไปอยู่ที่ช่วงอายุห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้าคือช่วงเมษาหกหกถึงเมษาหกเจ็ดนะครับอาจมีปัญหาเกี่ยวกับ ครอบครัวหรืออะไรบางอย่างนะครับ โดยภาพรวมแล้ววิถีชีวิตครูปุ้มเนี่ยเป็นดวงชะตาที่จะดีขึ้นเป็นลำดับอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งอายุมากเท่าไหร่ความสุขความดีงามจะเพิ่มพูนนะครับเพราะมีกำลังเทวดาที่ดีอยู่ท้ายดวงนะครับ พอจะสรุปดวงชะตาของครูปุ้มกับครูชลธีดังนี้นะครับนับจากนี้ไปนะครับครูชลธีและครูปุ้มจะอยู่ครองเรือน จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะจากกันไปนะครับช่วงตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงปีอายุที่ครูชลแปดสิบเจ็ดปีของครูชลเนี่ยเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพนะครับ ชีวิตที่มีปัญหาของครูชลเป็นเหตุการณ์วิบากกรรมที่เคยได้ทำไว้ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าโชคดีที่ได้ใช้กรรมนั้นนะครับถือเป็นความโชคดีของครูชลนะครับที่ยังกลับมาหาครูปุ้มทันเวลาในช่วงที่ครูปุ้มอายุห้าสิบหก เมื่อสองเมษายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงอันตรายของครูชลเลยนะครับนับต่อจากนี้ครับหากครูชลและครูปุ้มนะครับ สร้างกุศลร่วมกันอย่างถูกวิธีนะครับชื่อเสียงของครูชลก็จะกลับมาเช่นเดิมนะครับจะเป็นเสาหลักของวงการลูกทุ่ง สืบไปนะครับครูปุ้มเองก็จะมีงานที่มั่นคงชื่อเสียงไม่เสื่อมคลายนะครับ พุทธเจ้าสอนว่ากัมมุนาวัตตีโลโกนะครับสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมที่ผ่านมาเป็นกรรมเก่านะครับโชคดีที่ได้ใช้และมีโอกาสผ่านพ้นไปได้นะครับที่เหลือเป็นกรรมใหม่นะครับก็อยากให้ครูชลกับครูปุ้ม ร่วมสร้างความดีร่วมกันนะครับช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต เพื่อเป็นตำนานของแผ่นดินสืบไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันนะครับก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาประมาณสักเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกานะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตานะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งความเดินไปเกิด เวลาเกิดนะครับสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นเพื่อดูธาตุของ ลายเซ็นนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับสี่ก็คือรูปใบหน้าและห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ